สวัสดียำและแมแล้วครับมาป้ากับช่องมากินข้าวกันใบคนแพ้นะครับผมวันนี้จะปลาไงะจอพักกาดครับวันนี้เอฟสีขอมาใส่หมูสามจันกระดูกออนนะครับผมมาดูกันทำเลยครับผมแบียมนะครับตามเลย น้ำครับผมเกลือนะครับหูมะใส่ครับสามชั้นรวมกระดูกอ่อนครับผมต้มไว้ก่อนเลยจอบกระดาศครับ,บ,บหนึ่งเมืองมันบานของเมกสุุยอดครับจะอีกับปอแล้วครับ ตัดแบ่งไว้ครับเดี๋ยวไปเกี่ยวอันนี้มานตามเครื่องกันต่อเลยผมแดงครับตํำต่อตะปีแกงครับตํำต่อโอเคครับผม ตัวคตามแล้วครับไปหม้อเลยไช้เข้าไปอย่าเข้าไปรำเกระบุกครับไปประกาลเลยสาวปลาค,ครเป็นนักเป็นหนาเต็มกระมังนี่จับนาำซีฟิล์ครับประกาศจอนห้องใไกินหมูในหลายครับตื่ึงลำ กดไว้นี้ครับผมมาพูดที่หลังนอกฝาไปก่อน้ำจิ้มเขาก่อนโอ้มันกว่นี่เน่์จ้ะรถครับ น้ำมะขามเปียกนะครับแต่จิ้มแต่จิ้มเด้อดูส้มครับดือข้าเจ้ากวัดเดี๋ยวมากนะครับเ h a ค e s h อืมงีนี่ครับขออนันแต่จิ้มไป่จิ้มครับจิ้มดอส้มจิ้มนะดิ้งแบบนันล่ะจิ้มครับ ลืงมใจห้าแล้วครับป่ะมันนี้อลุงปุ้นลุงมให้ครับน้ำปลาไม่บอกยี่ห้อเขาขอไม่ให้โฆษณาเราอือแต่ตันชอบครับเกียนเดียวครับจวให้หอมหอม โอเคนนครับเรียบร้อยใส่ในหม้อครับมืดไปหน่อยครับหัวเน่าครับมือไม่ได้ครับผมไปยังไปหอมหอมครับใส่ไปนี่ ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่พริกแห้งครับเอาไปย่างไฟนะครับผมหรือไฟทอดไฟคว่วก็ได้ครับแต่สะดวกนะครับกอมาดีๆครับดีๆใส่เลซเพิ่มความแซ่บนัวสะดวกตอนนี้ครับย่างหมูอยู่อลไรไปย่างนะครับมนาบ้านพี่ๆน้องๆเพื่อนมาเที่ยวครับผมเอาหมูมาย่างครับนี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผมใส่เลย ตักไปกับแก้วบ้าหน่อยครับตักใส่ถ้วยเลยตักใส่ถ้วยนะครับยัย่วๆจา้ปาประกาศจอจอประก,กาศบ้านเราหวยหลายครับเห็นน้ำลายไหลไหมครับโยมนี่ครับเดี๋ยวไปดูข้าหน่อยครับผมนี่ครับบรรยากาศ จำเย็นวันนี้เันเสาววะผมม,มาดูอาหารกินครับนอนพี่พี่เพื่อนๆมันเย่้มเยิ้มใจกันครับผมเจ้าพักการครับนี่เจ้าพักการเราไปชิมกันครับทำมาไม่ชิมเลยยวดยวดจ้ายวดพี่น้องยวดลินนาส่งมาแล้วมีแก๊ป อ้าวจังหวัดมัน นักกระหมูครับไงพี่ห mmm> มูมันเล้นมันเนเ้นใชไหหมูใช่ไหมใช่ไหมทำไงละจะช่วงงานหรอมันเลนมันเนมันเนนไงเกียบอลครับครื่งเก่งเก่วันนี้มากกินข้ากันครับ